วัสดีครับ ManU24 ครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับการสรุปข่าวสารของทีมปีศาจแดงในรอบวันที่ผ่านมา วันนี้ต้องบอกว่ามีข่าวคราวของแมนยูมากมายหลายเรื่องเลยนะครับ ผมก็เลือกเรื่องเด็ดๆเน้นๆ เอามาเล่าให้ฟังกัน ไปเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อน ก็เป็นข่าวของโอมาเบอร์ลาด้าครับผู้บริหารซึ่งเป็น CEO คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยข่าวบอกว่าทางเบอร์ลาด้าเนี่ยได้มีการแจ้งให้กับทีมสตาฟของทีมได้ทราบถึงเป้าหมายของเซอร์จิมแรดคลิฟที่วางเอาไว้นะครับ นั่นก็คือเซอร์จิมต้องการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในปี 2028 นะครับ ซึ่งมีชื่อของโครงการนี้ด้วยชื่อว่าโปรเจกต์ 150 ซึ่งปี 2028 จะเป็นปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครบรอบ 150 ปีของการก่อตั้งสโมสรนอกจากนี้นะครับทางเซอร์จิมเองก็ยังมีการระบุว่าอยากให้ทีมแมนยูชุดทีมหญิงเนี่ยก็คว้าแชมป์ลีกสมัยแรกมาครองให้ได้ในปีนั้นเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ปี 2024 นะเหลือเวลาอีก 4 ปีในการทำให้ถึงเป้าหมายนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายที่ยากมากๆนะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ยังมองไม่เห็นเลยว่าแมนยูจะกลับไปล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ยังไงนะครับมีทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลมีอาร์เซนอลที่แน่ๆเนี่ยขวางทางอยู่ซึ่งฤดูกาลนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับปัจจุบันอยู่อันดับ 11 มีเพียง 7 คะแนนจาก 5 นัดเท่านั้นนะครับขยับมาดูเรื่องของควันหลงจากเกมยูโรปาลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทเวนเต้ไป 1-1 ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่แมนยูไม่ได้เล่นแย่นะครับแต่ว่าเกมรุกจบสกอร์ไม่ได้เหมือนเดิมเลยแน่นอนว่าตัวเทนฮากเองก็โดนวิจารณ์รวมถึงนักเตะหลายคนก็โดนวิจารณ์เช่นกันนะครับหนึ่งในคนที่ถูกวิจารณ์ก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมที่ฟอร์มตกจริงๆฤดูกาลนี้ยังแผงฤทธิ์อะไรไม่ได้เลยนะครับยังยิงประตูไม่ได้เลยในฤดูกาลนี้แล้วก็ผลงานค่อนข้างแย่เลยแต่เทนฮากเองก็ไม่ค่อยเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับยังฝืนใช้อยู่เทนฮากก็ออกมาปกป้องบรูโน่นะครับบอกว่าบรูโน่เนี่ยแสดงฝีเท้าให้เห็นมาแล้วในพรีเมียร์ลีกในหลายซีซั่นที่ผ่านมาเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้เยอะมากตัวเทนฮากเนี่ยมั่นใจว่าเดี๋ยวบรูโน่เนี่ยจะเจอฟอร์มเก่งกลับมาแน่นอนเพราะว่าเรื่องสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยทำได้เยอะมากอยู่แล้วเรื่องประตูเนี่ยเดี๋ยวมาเองแน่นอน 100% เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่โดนวิจารณ์จากชาวเน็ตนะครับก็คือโจชัวเซิร์กซีกองหน้าตัวใหม่ครับที่ย้ายเข้ามาแล้วก็เปิดตัวดีนะครับทำประตูได้ในเกมที่แมนยูชนะฟูลแลมไป 1-0 แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เป้าสะอาดเลยครับยิงประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยทั้งที่ลงเล่นเป็นตัวจริงมาตลอดจนมีชาวเน็ตไปแซวครับบอกว่านี่คือนิวตู้เย็นนะเป็นตู้เย็นน้อยต่อจากโรเมลูลูกากูอดีตกองหน้าของทีมแมนยูนั่นเองนะครับเทนฮากก็ออกมาปกป้องเซิร์กซีนะครับบอกว่าเซิร์กซีเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆเลยเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดีมากๆแล้วก็หาจังหวะสับไกลสวยๆได้ดีแต่โชคร้ายฮะโกคู่แข่งก็เซฟได้ดีมากเช่นกันซึ่งตอนนี้ทีมก็ได้ลาสมุสฮอยลุนกลับมาแล้วแล้วก็เร่งเรียกความฟิตอยู่เป็นกองหน้าสไตล์ที่สามารถพังประตูได้ให้กับทีม ส่วนเซิร์กซีเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำจังหวะกับเพื่อนได้ดีนะก็เป็นสไตล์ที่แตกต่างกัน2คนเท่าที่ผมมองดูเซิร์กซีเล่นนะผมว่าเขาเล่นดีในบทบาทของเขานะครับกับการเล่นกองหน้า false nine เวลาบอลมาถึงเขาเนี่ยเขาจะแปะให้เพื่อนหรือเลือกช็อตเล่นได้ดีมากๆไม่ค่อยห่วงบอลนะครับแล้วก็จังหวะบทจะทำเองเขาก็ทำได้ดีนะแต่ว่าก็อย่างที่เทนฮากบอกคือมันยังไม่เป็นประตูเท่านั้นเองนะครับคือไม่ใช่ว่าเป็นกองหน้าเป้าแล้วโอกาสยิงเยอะแล้วทำประตูไม่ได้อะไรไม่ใช่แบบนั้นนะผมว่าไอ้ที่ล้อเป็นตู้เย็นก็อาจจะเกินไปนิดนึงนะสไตล์การเล่นก็ไม่ได้เหมือนลูกากูเลยนะครับขณะที่อีกหนึ่งกูรูลูกหนังนะเป็นอดีตนักเตะแมนยูด้วยก็คือโอเว่นฮากรีฟมีการวิเคราะห์บอลให้กับทาง TNT Sport นะเป็นสื่อดังนะครับก็วิเคราะห์เกมที่แมนยูพบกับทเวนเต้บอกว่าแมนยูใช้โอกาสเปลืองเกินไปเพราะว่ามีโอกาสปิดกล่องหลายครั้งแต่ว่าขาดความเฉียบคมจนสุดท้ายโดนแบ่งแต้มออกไปนะครับซึ่งฮากรีฟเนี่ยเขาก็มีความกังขาในเคมีของทีมในตำแหน่งตัวรุกที่มีบรูโน่เนี่ยคุมเป็นตัวคุมบอลแล้วก็มีตัวจบอย่างมาคัสแรดฟอร์ดอามัดเดียโลโจโชเซิร์กซีหรือแม้กระทั่งรัสมุสฮอยลุนซึ่งฮากรีฟมองว่าทั้งหมดเนี้ยมันยังไม่ดีพอทั้งที่สามารถสร้างโอกาสจบสกอร์ได้ถึง 19 ครั้งที่เด็ดที่ขาดเวลาเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินเกมซึ่งทีมแมนยูจะมีนักเตะแบบนี้เสมอเกมเขามองว่าพวกนักเตะเหล่านี้ตัวรุกของแมนยูในตอนนี้บางคนจำเป็นจะต้องยกระดับผลงานขึ้นมาในแง่ของการทำประตูนะครับเพราะว่ามันสามารถตัดสินผลการแข่งขันได้เลยต้องทำควบคู่กันทั้งการสร้างสรรค์โอกาสที่มากขึ้นแล้วก็ยิงให้มากขึ้นซึ่งสโมสรเกรดระดับแมนยูเนี่ยจำเป็นต้องชนะเกมแบบนี้ให้ได้ถือว่าเป็นจุดอ่อนของแมนยูอยู่ที่ก็ยังแก้ไม่ได้ในตอนนี้นะครับกับการทำประตูน้อยเกินไปในลีก5นัดยิงได้5ประตูเองนะครับเฉลี่ยแค่นัดละลูกแล้วแบบนี้มันจะไปลุ้นแชมป์อะไรได้ใช่ไหมฮะส่วนอีกข่าวนึงครับเป็นข่าวเกี่ยวกับตัวกุนซือบ้างเอริกเทนฮากหลังจากที่ทำผลงานเริ่มต้นซีซั่นมาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดโอเลกุน่าโซชาอดีตกุนซือแมนยูเนี่ยก็ไปเป็นวิทยากรในระหว่างการประชุม Oslo Business Forum ซึ่งก็มีคนไปถามโซชาครับว่าจะกลับไปที่แมนยูไหมในฐานะผู้จัดการทีมในอนาคตโซชาก็ยิ้มยิ้มครับแล้วก็ตอบว่าถ้าครอบครัวถามนะครอบครัวก็หมายถึงแมนยูนะครับถ้าครอบครัวถามเนี่ยผมก็จะตอบตกลงในทุกๆวันของสัปดาห์ซึ่งผมรู้สึกผิดนะที่จะพูดถึงงานที่ตอนนี้มีคนอื่นทำอยู่แต่แน่นอนถ้ามีคนถามมาผมตกลงแน่นอนโอเลกุน่าโซชาหลังจากออกจากแมนยูก็ยังไม่ได้ไปรับงานคุมทีมแบบเป็นหลักเป็นแหล่งเลยโซชาเนี่ยออกจากแมนยูเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2021 หลังจากที่เริ่มซีซั่นนั้นและผลงานไม่ดีนะครับก็โซชาเนี่ยคุมแมนยูมา 3 ฤดูกาลก็ยกระดับทีมได้ดีนะครับกับตัวผู้เล่นแบบนั้นแต่ว่าก็ไม่มีแชมป์กับทีมปี 2021 ออกไปก็ถูกแทนที่โดยลาฟลังนิกเข้ามาทำก็ผลงานก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับจนแมนยูไปตั้งเทนฮากเข้ามาแล้วก็คุมทีมถึงปัจจุบันนะครับยุคเทนฮากก็มีแชมป์2รายการและคาราบาวคัพกับ FA คัพแต่ผลงานในลีกก็ยังไม่ได้ดีนะต้องบอกว่ายังไม่ดีเท่ายุคโซชาด้วยซ้ำมาปิดท้ายด้วยข่าวของ อดีตนักเตะคนนี้บ้างนะครับ นั่นก็คือโทนี่โครสถามว่าเกี่ยวกับแมนยูยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าโทนี่โครสเขามีการไปให้สัมภาษณ์กับสื่อของเยอรมันนะครับ เป็นรายการพอดแคสต์ซึ่งโทนี่โครสเปิดเผยเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยตกลงจะเซ็นสัญญากับแมนยูแล้วในปี 2014 นะครับ แต่ว่าตอนนั้นแมนยูไปปลดเดวิดมอยออกจากตำแหน่งซะก่อน การย้ายทีมของเขาก็เลยไม่เกิดขึ้น ซึ่งโครสบอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับเดวิดมอยด้วยในตอนนั้น แล้วก็ตกลงจะย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้ว แต่ปรากฏว่าเดวิดมอยไปซะก่อน แล้วก็ทีมเนี่ยแต่งตั้งหลุยส์ฟานกาวเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ ซึ่งโครสคุยกับมอยไง แล้วมอยออกไป ก็ไม่ได้อยู่ในแผนของหลุยส์ฟานกาว แล้วก็สุดท้ายเลือกไปอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากจนแขวนสตั๊ดในที่สุดโหก็ถือว่าถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นน่าเสียดายมากนะโทนี่โครสเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมว่าถ้ามาอยู่แมนยูสามารถยืนยาวๆได้เลย แล้วก็ใครจะไปรู้นะแมนยูอาจจะประสบความสำเร็จกว่านี้ก็ได้ หากมีโทนี่โครสเข้ามานะครับ แต่ทุกอย่างก็ไม่เกิดขึ้นแล้วเกือบๆนะโทนี่โครสก็ถือว่าอาจจะเลือกถูกก็ได้ไปเรอัลมาดริดแล้วก็เรียกว่าประสบความสำเร็จสูงสุดอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวคราวนะครับที่เอามาฝากกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวควันหลงต่างๆ ส่วนเรื่องของพรีวิวก่อนเกมที่จะเจอกับสเปอร์ในสัปดาห์นี้เดี๋ยวมาว่ากันวันพรุ่งนี้อีกทีแล้วกันนะครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ